สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ มาดูกันว่าร้านขนมหวานวันนะ วันธนา วันธนานะคะ ว่ามีอะไรบ้างที่น่ากินนะคะ เรามาดูโอ้ยนี่เจอของโปรดอีกแล้วทุกคน นี่ มีของโปรดแล้วทุกคนค่ะ น่ากินมาก น่ากินมากลูกน้องเขากำลังทำอยู่ น่ากินมาก ทุกคน มีแต่น่ากิน คลิปนี้คลิปขนมหวานล้วนๆนะคะ ทุกคนค่ะ อย่าว่าฮารุนะ ฮารุทำคลิปขนมนะคะ พาวันนี้พาไปชมขนมล้วนๆเลยนะคะ นี่ อุ้ยแต่ขนมเทียนขนม ขนมเทียนน่ากินมากทุกคน นี่อันนี้ไม่รู้ว่ามีเต้าส่วน อันนี้รู้ว่ารู้ว่าเป็นปลากิมไข่เต่า อันนี้เต้าส่วน อันนี้อะไรไม่รู้ดำๆ มีหม้อแกง มีขนมต้มนะคะ มีขนม อ่ะอันนั้นขนมใส่ไส้อ่ะรู้รู้ นี่ อันนี้อีกร้านนึงนะคะ อันนี้ร้านชื่อ วะ วันอ่ะไม่ใช่ขอขอโทษค่ะ วัน วัน วันธนานะคะ อยู่ตรงบันไดเลื่อนพอดีค่ะ นี่ทองหยิบทองหยอดฝอยทอง ช่วยให้ทุกคนค่ะ เป็นของโปรดฮารุทั้งนั้นเลย นี่ด้วย นี่ก็ของโปรด โอ้ทุกคนใจละลาย ทุกคนค่ะ ทุกคนค่ะ ขอตะบะแตกวันหนึ่งได้ไหมอ่ะ นี่ข้าวเหนียว นี่น้องเขากำลังทำสดๆ อันนี้ขนมเปียก อันนี้เปียกปูน ทุกคนมันน่ากินไปหมดเลย อยู่ตรงบันไดเลื่อนทุกคนค่ะ ชั้น จี นะคะ ชั้น จี ชั้น จี ชั้น จี ของพาราไดซ์ อ่า ของพาราไดซ์สาขาศรีนครินทร์นะ ชั้น จี อ่า ร้านอยู่ตรงข้างบันไดเลื่อนนะคะ ชื่อร้านวันธนาขนมไทยนะคะ บอกเลยว่าขนมน่ากินมากทุกคนตามฮารุมาได้เลย รับรองไม่ผิดหวังนะคะ แล้วก็วันนี้ขอตะบะแตกหนึ่งวันนะคะ ขอกินขนมหวานหนึ่งวันนะคะ มันตะบะแตกหลายวันแล้วล่ะค่ะ แต่ขอกินหนึ่งวันนะคะ นะขนม คือเห็นไหมทุกคนยังบอกว่าต้องลองอ่ะ อ่ะ ดูน่ากินไหมล่ะทุกคน อ่ะ น่ากินจริงๆเนี่ย แต่ฮารุชอบอันนั้นน่ะ ชอบขนมเทียนนั้นน่ะ นี่น้องกำลังใส่มะพร้าวสดๆ อันนี้ทำสดๆใหม่ๆทุกวันนะคะ ทุกคนค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นของค้างนะคะ ของทำใหม่สดเสมอนะคะสำหรับร้านนี้นะคะ แวะมาได้ อ่ะดูน้องเขาใส่มะพร้าว นะ แวะมาได้ อย่าว่ากันนะคะ ถ้าอ้วนตามฮารุเนี่ย ห้ามว่ากันโดยเด็ดขาดนะคะ อ่า เห็นไหม น้องเขาใส่เสร็จแล้ว นี่สวยงามนะ สวยงาม อันนี้ก็จะเป็น อ่า ขนมหม้อแกงนะคะ อันนี้คือขนมหม้อแกง อันนี้ก็จะเป็นหน้าทั้งหมดของ อันนี้ หน้าทั้งหมดของของ ข้าวเหนียวนะคะ มันจะมีสองข้าวเหนียว มีข้าวเหนียวดำกับข้าวเหนียวขาวนะคะ ให้เลือก นี่ มีข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวขาว ร้านนี้เขาบอกว่าขนมอร่อย ต้องลอง ไม่ลองไม่รู้ทุกคนค่ะ โอเคค่ะ ไป ทุกคนค่ะ จบกันด้วยภาพนี้แล้วกันนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปของกินเหมือนเดิมนะคะ แต่ตอนนี้จะทำเป็นคลิปของกินแล้วนะคะ ช่อง Haru ฮารุจัง ชาแนล จะเป็นแต่ของกินนะคะ ตอนนี้นะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ